สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 27 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 ค่ะการงานการเงินความรักของท่านสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะค่ะการงานไพ่ใบแรกนะคะได้ The Sun ค่ะใบที่ 2 ค่ะ The Lover ค่ะใบที่ 3 ค่ะ 6 ถ้วยค่ะบ่งบอกการงานของท่านในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดติดขัดปัญหาอะไรนะคะก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ support เราบริวารที่อายุน้อยกว่าค่ะจะคอย สนับสนุนเราอาจจะมีเรื่องจุกจิกเล็กน้อยบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มีปัญหานะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะในส่วนนี้เรามีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีเพื่อนที่ดีแล้วก็มีบริวารที่ดีนะคะช่วงนี้ในเรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้าพอสมควรนะคะติดขัดปัญหาอะไรก็ยังมีผู้ใหญ่ที่รักที่เราเคารพค่ะคอยช่วยเหลือเราเช่นกันนะคะบางท่านคาดหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเช่นกันนะคะในด้านของ การเงินค่ะของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะการเงินใบแรกค่ะได้10ไม้เท้าค่ะใบที่2ค่ะ The High Priestess ค่ะใบที่3ค่ะ8เหรียญค่ะ บ่งบอกว่าการเงินของท่านในช่วงนี้นะคะ ถึงมีเข้ามา ก็มีภาระเยอะเช่นกันนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะคนวันศุกร์ค่ะจะเป็นคนที่หาเงินได้เก่งนะคะมีงานอะไรที่ฉันพอทำได้ฉันก็ทำเพื่อหาเงินทำได้หมดนะคะแต่ภาระก็เยอะเช่นกันและในส่วนของการเงินค่ะอย่างถ้าเกิดท่านเป็นผู้ชายนะคะก็จะมีเพศตรงข้ามคอยสนับสนุนนะคะก็คือไปในทิศทางที่ดีเช่นกันนะคะ การเงินก็ถ้าเอาจริงๆแล้วหมอก็อยากจะบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของสวยๆงามๆหรือสิ่งที่เราอยากได้ด้วยนะคะในจุดนี้จะต้องแบบหยุดพักไว้ก่อนนะคะถึงจะช่วยให้การเงินเราจะดีขึ้นแล้วก็ ในถัดจากสัปดาห์นี้ไปก็พยายามเก็บหอมรอมริบจะดีที่สุดนะคะ ในด้านของคนที่มีคู่แล้วนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบแรกขึ้น The Star ค่ะใบที่2ค่ะ9เหรียญค่ะใบที่3ค่ะ Strength นะคะบ่งบอกว่าคนที่มีคู่ในช่วงนี้มีความสุขสมหวังดีนะคะบางท่านนะคะ ใช้ชีวิตแบบ สามีดูแลเราดีอย่างกับเป็นเจ้าหญิงเลยกับบางท่านก็ภรรยาดูแล คนในครอบครัวหรือดูแลบ้านได้ดีสมใจที่เราเนี่ยไปหาเงินกลับมาให้ภรรยาอะไรอย่างนี้เลยนะคะชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะราบรื่นและก็สุขสมหวังดีบางครั้งอาจจะเหนื่อยบ้างบางท่านอาจจะเจอคู่ที่มี ความละเอียดจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนั่นเป็น คือ การใช้ชีวิตคู่มันจะต้องมีคนนึงละเอียดคนนึงแบบ ตรงข้ามกันบ้างนะคะแต่ว่าชีวิตคู่ถือว่าดีค่ะ ในด้านของคนโสดค่ะคนโสดนะคะได้ไพ่ใบแรกคือเอทคัพค่ะใบที่2ค่ะ King Pentacle ค่ะใบที่3ค่ะ9ไม้เท้านะคะบ่งบอกว่าคนที่โสดนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีคนที่อายุเยอะกว่านะคะค่อนข้างมีฐานะอาจจะเข้ามาชอบพอเรานะคะหรือไม่ก็บางท่านก็เป็นชาวต่างชาตินะคะถ้าเกิดมีเข้ามาในช่วงนี้หมอคิดว่า คุยกันไปก่อนก็ได้นะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วในใจของคนโสดนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยช่วงนี้นะคะเขารู้สึกว่าเขามีในเรื่องของการตัดสินใจไม่ได้นะคะมีในเรื่องของการ ไม่แน่ใจกับความรักครั้งนี้ที่จะเข้ามาหรือการที่เราจะต้องเปลี่ยนไปมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเช่นกันนะคะแต่หมอมองว่าความรักของคนโสดเร็วๆนี้ค่อนข้างที่จะสดใสนะคะในด้านของโชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะโชคลาภไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่8ถ้วยค่ะใบที่2ค่ะ2ไม้เท้าค่ะใบที่3ค่ะ Queen Wen ค่ะบ่งบอกว่า มีโชคไหมนะคะ ก็มีค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคในด้านของเบอร์โทรศัพท์เราก็ได้นะคะแต่บางท่านค่ะ อาจจะไม่ได้สนใจโชคลาภในส่วนนี้อาจจะเป็นโชคในเรื่องของการงานที่คาดหวังเอาไว้นะคะมากกว่านะคะถือว่าก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคได้เช่นกันนะคะค่ะวันนี้หมอแมวไพ่ยิปซีขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 27 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 ค่ะในการทำนายครั้งนี้หากมีผิดพลาดประการใดหมอแมวขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่หมอแมวด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ